บ่อแก๊สชีวภาพ ปัจจุบันการเลี้ยงสัตว์ภายในชุมชนบ้านดอนเงินเจริญเติบโตและพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ผลจากการเลี้ยงสัตว์ได้ก่อให้เกิดปัญหาของเสียและน้ำเน่าจากการเลี้ยงสัตว์ ทำให้เกิดการรวมกลุ่มกันและทางกลุ่มก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อมโลกในการทำบ่อแก๊สชีวภาพเพื่อลดปัญหาจากมูลสัตว์ และมลพิษลงสู่แหล่งน้ำภายในชุมชน ลดปัญหาเรื่องกลิ่นลดปัญหาด้านพลังงานลดค่าครองชีพในครัวเรือนและปัญหาเหล่านี้นับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นแก๊สชีวภาพเป็นเทคโนโลยีรูปแบบหนึ่งซึ่งเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์สามารถประยุกต์มาใช้ในครัวเรือนได้ ปัจจุบัน ในบ้านดอนเงินนั้นมีบ่อแก๊สชีวภาพอยู่หกสิบกว่าบ่อต้นทุนในการสร้างบ่อแก๊สชีวภาพนั้นอยู่ที่บ่อละ หนึ่งหมื่น บาทถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้แก๊สต่อปีถึงปีละ สามพัน กว่าบาท อีกหนึ่งหมู่บ้านต้นแบบที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ได้แก่ บ้านปัวหมู่ที่หกตำบลงิมอำเภอปงจังหวัดพะเยา ได้รับรางวัล พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และพืชเศรษฐกิจในหมู่บ้านนั้นก็ได้แก่ยาสูบพืชเศรษฐกิจหลักของบ้านปัวหมู่ที่หกตำบลงิมนั้นได้แก่ยาสูบซึ่งมีพื้นที่เพาะปลูกยาสูบแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ยาสูบพันธุ์เวอร์จิเนียอยู่ หนึ่งพันสองร้อย ไร่และยาสูบพันธุ์พื้นเมือง สองร้อยสามสิบ ไร่นับว่าเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน กลุ่ม รวมใจประดิษฐ์ดอกไม้จากดินไทย หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลปงอำเภอปงจังหวัดพะเยา ดอกไม้ประดิษฐ์จากดินไทยนั้น ดอกกล้วยไม้เป็นดอกไม้ประดับใช้ในการตกแต่งบริเวณบ้านซึ่งเมื่อสมัยก่อนมักหาได้ง่ายตามป่าเขาขึ้นเกาะอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ ปัจจุบันเป็นสิ่งที่หายากเพราะป่าไม้เหลือน้อยเต็มที ปัจจุบันผู้คนจึงมักเพาะไว้จำหน่ายแต่ก็มีข้อจำกัดคือดอกกล้วยไม้มักออกแค่ปีละหนึ่งครั้งและออกได้ในระยะหนึ่งก็เหี่ยวเฉา กลุ่มรวมใจดอกไม้ประดิษฐ์จากดินไทย เห็นว่าปัจจุบันยังมีผู้คนนิยมดอกกล้วยไม้อยู่ และต้องการให้ดอกไม้บาน ให้ความชื่นชม ความสวยงามได้นานๆ และคงทนถาวร จึงได้เกิดแรงบันดาลใจ คิดประดิษฐ์ดอกไม้ขึ้น ให้ดูเหมือนจริง และอยู่ได้คงทนถาวร จำหน่ายเป็นรายได้ให้แก่ครอบครัว จึงได้รวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มขึ้น ปัจจุบันกลุ่มสามารถผลิตดอกไม้จากดินไทยได้หลากหลายประเภท อาทิ เช่น ดอกรองเท้านาลี สาวน้อยเต้นระบำ ช้างกะ เอื้องผึ้ง แวนด้า เป็นต้น นอกจากนี้ยังประดิษฐ์ดอกไม้ไทยและของใช้ประดับตกแต่งอื่นๆ เช่น ดอกมะลิวันแม่ ดอกพุทธรักษา และพวงกุญแจผัก ผลไม้ เป็นต้น